มาแล้วครับรถด่วน 76 นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะที่เปลี่ยนเวลาวิ่งนะฮะ ก็ถึงบ้านไผ่นี่ 10โมง37นาทีนะ ก็ตอนนี้ 10โมง34แล้วนะ ก็น่าจะถึงก่อนเวลาสักนาทีนึงนะฮะ ขอนแก่นนี่ 10โมง8นาทีนะฮะ วันนี้วันแรกนะฮะ ก็ต้องทำให้ตามเวลานะฮะเปลี่ยนเวลาวิ่งแล้วนะ <laughs> แต่75นี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ75ขามาก็ถึงบ้านไผ่ประมาณ3โมง2นาทีมั้ง พอดีนะตอนนี้ 10โมง35นะ ก็น่าจะถึงก่อนเวลาประมาณ1นาที2นาทีนะ ความจริง76ก็มาเวลานี้อยู่แล้วครับ <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยน เวลาเก่าก็จะ9โมง57นะฮะเวลาเก่านี่คือทำไม่ได้สักวันนะ ช้าเยอะนะเลยต้องได้เปลี่ยนนะเวลาวิ่ง